ครั้งนี้มาที่นักแสดงนำบ้างนะคะ เมื่อวานนะคะ มีงานเปิดบ้านของแก๊ง โฟร์ Element ไปแล้วนะคะนำทีมโดยที่คู่ของพี่แอปเปิลน้องมิมนะคะ ตอนวิวาปัตตภีอิงฟ้า-ชาล็อตนะคะนาทีร้อยเล่ฟรีนเบกกี้นะคะ ตอนเสน่หาวายโยแล้วแล้วก็น้ำหนึ่งเนย โซ่รักอัคนีนะคะ เมื่อวานเนี่ยมีงานเปิดบ้านกันไปแล้วงานใหญ่งานโตมี benefit ต่างๆ มากมาย แต่ว่าขาดน้องเบกกี้เพราะว่าน้องเบกกี้ติดภารกิจไม่ได้มานะคะ เมื่อวานก็ได้เจอแก๊งสี่สาว โฟร์ Element นะคะ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกกันหน่อยว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากคือแบบตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on ก็คือแบบขึ้น เท็น เอ็กซ์ ตลอด เวลาแบบมีเบื้องหลังปล่อยออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ตลอดการถ่ายทำวิวาปัตตภีเนี่ยนะคะ จะ on air อี พี แรกวันที่เท่าไหร่นะพี่ต้นที่บอก
ยี่สิบสี่
เออยี่สิบสี่นี้ช่อง เจ็ด แล้วนะคะ ไปเจอทั้งกี่สาวนะ เจ็ดสาว
อ่า
ไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างจ้า
สำหรับงานเปิดบ้านวาทินวณิชนะคะ เพราะว่าซีรีส์ของเราก็กำลังจะ on air เป็นตอนแรกแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ
ก็วิวาปัตตภีนะคะกำลังจะฉายแล้ว ยังไงก็ฝากพี่ดินน้องโรสไว้ในใจทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ
จริงๆ โปรเจกต์นี้เราก็เริ่มมากันแบบว่าเต็มที่กันมากๆนะคะทุกส่วนทุกฝ่ายจริงๆเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็อยากจะฝากทุกๆบ้านเลยค่ะ แต่ละเรื่องก็ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนด้วยกันค่ะก็จะนับกันไปเลยบ้านดินเสร็จก็จะต่อบ้านน้ำบ้านลมแล้วก็บ้านไฟทุกเรื่องฝากไว้ด้วยค่ะซึ่งเราก็พยายามแกะแล้วก็ถอด character ของตัวบอสโปหรือว่าทุกๆคนที่ได้เล่นเรื่องนี้ค่ะ พยายามให้แฟนๆนิยายได้เหมือนแบบอินไปกับ character นั้นๆด้วย ก็รอรอชมค่ะ
รับบทเป็นชลดานะคะ จะเป็นสาวแก่นแสบซนในเรื่องค่ะ แล้วก็เอ่อจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เลื่อนขั้นไปเป็น ผู้ช่วยเลขาของบอสอโปบอสเล็กเพื่อภารกิจภารกิจหนึ่งค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนิยายเรื่องดินน้ำลมไฟก็คือต้องดูตั้งแต่เรื่องแรกเลย เพื่อจะได้รู้ถึงเส้นเรื่องแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ของพี่น้องวาทินวณิชนะคะ รวมไปถึงสะใภ้ที่จะเข้ามาในบ้าน ก็แต่ละคนก็จะมีด่านมี challenge มีการท้าทายว่าเอ้ยจะทำยังไงถึงจะได้ว่าแบบ จะมัดใจ เขาเรียกว่าสาวๆบ้านวาทินวณิชได้ค่ะ ก็อยู่ที่อยู่ที่การเขาเรียกว่าอะไรดี การโปรยเสน่ห์ของสะใภ้แต่ละคนก็แล้วกันค่ะ แม้ว่าจะทำงานใส่สูทบ้างงานใส่แว่น แต่ก็อันนี้คือเป็น part ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่คืออิงฟ้า อิงฟ้าคือทำงานอย่างหนักพร้อมเหมือนกับบอสอโปเลยอะไรมีค่ะมีมีได้ไปแบบหลาย ๆ เรื่องแน่นอนค่ะ รวมไปถึงเอ่อบ้านต่างๆก็จะได้เข้ามาร่วมกับพวกเราด้วยค่ะ
โอ้วันนี้ก็ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แล้วก็ดีใจที่จะได้เจอแฟนๆ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้รวมตัวกัน แล้วก็ได้ร้องเพลงด้วยกัน ได้ทำกิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ก็อยากให้แฟนๆ enjoy แล้วก็เก็บความทรงจำนี้ด้วยกันค่ะ จริง ๆ ในเรื่องก็สนุกมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่ที่จะได้ให้ทุกคนรับชมแล้ว ก็ฝากตั้งแต่บ้านพี่ดินบ้านพี่น้ำแล้วก็บ้านลูกไฟด้วยค่ะ จริง ๆ น้องฟรีนจะจะโผล่ตั้งแต่บ้านบ้านพี่ดินเลยบ้านแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ค่อนข้างเลยค่ะ ก็คือ location นั่นเองที่จี๊ดจ๊าดตอนนี้ จี๊ดจ๊าดเลยล่ะมันฮอตเลยล่ะใช่ค่ะ
มันฮอตมากเลยเหรอ
ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเปิดกล้องไปค่ะได้ ห้า คิวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สนุกสนานกันเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะได้รับอรรถรสหรือว่าได้ชิมรสชาติใหม่ๆ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาลองดูเคมีอะไรไม่รู้ <laughs> ลองเคมีที่แบบว่าการจิกกัดการตีกันอะไรเงี้ยก็จะได้เจอกันในเรื่องนี้ค่ะใช่
สำหรับในเรื่องนี้นะคะ รู้สึกว่าใช้พลังงานเกินตัวมาก เพราะว่าจะต้องแบบเถียงกันตลอดเวลา พออ่านบทเสร็จพี่ผู้กำกับถามว่ารู้สึกยังไงบอกว่ามันเหนื่อยมากเลยค่ะทำไมต้องเถียงกันตลอดเวลา แต่ว่าอยากให้ทุกคนลองติดตามค่ะ มันก็จะมีความอบอุ่นความน่ารักแทรกเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
คนละรสชาติค่ะ ต้องต้องชิมทั้งสี่รสชาติ
เต้นค่ะ เอาจริงๆก็ทุกเรื่องเนี่ยเรามักจะเจอกับแบบ ปัญหาและอุปสรรคอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าสุดท้ายคือทั้งเราแล้วก็ทีมงานทุกคนเราผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็พร้อมที่จะ on air ให้กับทุกคนได้รับชมทั้งสี่เรื่องก็อย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะดูเนี่ยแนะนำให้ดูทั้งตั้งแต่เรื่องแรกเลยตั้งแต่ดินน้ำลมไฟแล้วก็จะได้เห็นพวกเราทุกๆคน โดยเฉพาะพี่น้อง เพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเป็น confirm เรื่องหนึ่งเลยก็คือเป็นโปรเจกต์ยูริที่ใช้งบเยอะที่สุดก็ว่าได้
ของฟรีนน่าจะเหลือประมาณเกินเกินเกินครึ่งไปแล้วเหลือเหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ใช่ ก็จะกำลังถ่ายทำกันเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า ของของพี่นอนอเป็น
ของเรื่องโซ่รักอัคนีก็อีกเยอะค่ะ ตอนนี้ <laughs> ได้ไป ห้า คิวค่ะใช่ แต่ว่าก็กำลังเร่งถ่ายทำค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปออกกองกันอีก
ก็คาดหวังว่าอยากจะให้อันดับแรกเลยคือแฟนๆนิยายได้รับชมว่าเราก็พยายามทำออกมาให้ตรงปกกับนิยายให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็รวมถึงเนื้อเรื่องแล้วก็เซอร์ไพรส์ต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รับชมกัน รับรองว่าเป็นบ้านโปรเจกต์ยูริที่ไม่แพ้ใครแน่นอน